จากกรณีที่เรียกได้ว่าได้เห็นหน้ากันชัดๆแล้ว สำหรับหวานใจคนใหม่ของหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ หลังจากเลิกรากับอดีตแฟนสาวเบลล่า ราณีไปพักใหญ่ๆล่าสุด ไอ จี ซึ่งเป็น ไอ จี คุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า Love you โดยเป็นภาพของหนุ่มเวียร์กับสาวสวย ซึ่งงานนี้หลายๆคนต่างก็บอกว่าเป็นการเปิดตัวแฟนใหม่ของลูกชายหรือเปล่าวะเนาะ บวกกับเพจเจมออย หนึ่งร้อยแปดก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแม่พี่เวียร์เปิดหน้าแฟนพี่เวียร์ให้ได้เชยชมแล้ว ถึงจะอกหักร้องไห้ใต้ต้นมะเขือไปบ้างแต่ก็ช้านมายินดีให้กับพระอักกกที่สดใส เรียกได้ว่าคุณแม่ของหนุ่มเวียร์กับแฟนสาวดูสนิทกันมากๆเลยทีเดียว และหลังจากที่คุณแม่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์รูปภาพสาวคนสนิทของลูกชายลงในอินสตาแกรม และกลายเป็นที่ฮือฮาว่าคุณแม่ได้เปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้เรียบร้อยแล้วนั้น ซึ่งในรายการข่าวใส่ไข่ ก็ได้อ่านข่าวนี้ด้วยและหลังจากที่มดดำชาพาอ่านข่าวคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดตัวแฟนสาวของลูกชายจบแองจี้ข่าวใส่ไข่ ก็ถามมดดำขึ้นมาทันทีว่าจะมีข่าวดีหรือเปล่าแม่ ก่อนที่มิ้นท์อชพรทำหน้าที่พิธีกร ร่วมรายการ ถามแองจี้ว่าอุ๊ยจริงหรือจะมีข่าวดีหรืองานนี้แองจี้ก็ได้สันนิษฐานว่า อุ๊ยผู้ใหญ่มาหาขนาดนี้อาจจะมีพูดคุยกันแต่มดดำชาภาก็ได้บอกว่าแม่อาจจะกลับมาบ้านเขาก่อนที่แองจี้จะพูดต่อว่าคุณแม่ไม่ได้กลับมานานแล้วนะคุณแม่ไฟเขียวขนาดนี้ก่อนที่มิ้นจะถามว่าแองจี้เธอไปรู้อะไรมา ซึ่งแองจี้ก็บอกว่าก็คุณแม่มาไฟเขียวขนาดนี้ทุกอย่างอาจจะคุยถึงอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ได้รู้อะไรมาก่อนจะหันหน้าหนีเปิดตัวขนาดนี้อาจจะแต่งงแต่งงานหรือเปล่าพี่เวียอายุก็พร้อมจะออกเรือแล้ว ละครงานการที่ดินอะไรก็มีหมดแล้ว